ชมต่อได้เลยนะครับสำหรับ Ep2 นะครับ ในขณะนี้ก็เป็นช่วงเวลา5 โมงนะครับ5 โมงกว่าๆใกล้สิ6 โมงแล้วครับฟ้าก็แดดลมลมตกนะครับ เกี่ยวไปจักหน่อยครับก็สิเลิกแล้ว ครับมื้อนี้ก็เป็นมื้อใหม่นะครับเนาะเกี่ยวให้ใหม่แล้วครับ ก็ สิมาถ่ายพ่อนะครับพ่อเพิ่นกำลังเกี่ยวข้าวอยู่ นะครับเพิ่นกำลังกอไวๆอยู่ ไร่นี่เป็นไร่ข้าวจ้าวเนาะครับเนาะ ข้าวบ่สูงครับ เพราะว่าข้าวบ่ได้ใส่ปุ๋ยเนาะ <laughs> หน้าเบิดทงนะครับใส่ปุ๋ย2 สอบ <laughs> ปานบ่ทันได้เบิดอยู่เลย <laughs> ที่ได้ล่ะปุ๋ยมันแพงเงินสิซื้อปุ๋ยก็บ่มีเนาะ นะครับ เกี่ยวก็เกี่ยวไป แค่นี้แต่แดดก็ร่มเลยจักหน่อย บ่ฮ้อน ก็พอแต่เกี่ยวเต็มกำเนาะครับก็สิไปวางฟอนนะครับบัดนี้ มาเบิ่งฟางฟอนนี่ครับฟอนเขา วางไปกับตอเฟืองนี่แหละครับ บ่ได้มัดเนาะ เกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวแล้วก็เต็มกำก็ไปวาง ตากที่แห้งๆก็จังมัดจังกู้ ขนขึ้น ขนขึ้น โยน โยน เออ นั่นแหล้ว โยนใส่ โยนใส่ จัดหมอน่ะ จัดลงไป นั่นแหล้ว จัดจั่งซั่นตั๊ว บ่ต้องให้บอก เป็นงานเด้อหมอนี่ แจ๋ว บ่ต้องให้บอกเลย จัดไป จัดไป เก็บขึ้นมา นะครับ โอ้ มื้อนี้ผมก็รับหน้าที่แล้วครับ ทางแกก็เปลี่ยนแล้วบาดนี้ เอาเบิ่ง เอาขึ้นเบิ่ง ไป ไป ไปแล้ว ไปแล้วพี่น้อง ไปแล้ว ไปแล้ว ขึ้นได้บ่เนาะพี่น้อง มาลุ้นกัน มาลุ้นกัน ขึ้นเบิ่ง ขึ้นเบิ่ง บิด บิด บ่ขึ้นพี่น้อง ทำไม มาเบิ่งมุมนี้ เบิ่งมุมนี้ ขึ้นได้บ่บาดนี้ เออ ไปได้เว้ยบาดนี้ ไปแล้ว ไปแล้วบาดนี้ ไปพ้อกันอยู่พุ้นนะครับ หม่องเมี้ยนข้าวพุ้นนะ ครับ ก็มาฮอดหม่องเอาไว้แล้วเนาะครับเนาะ ข้าวที่เฮาแก่มาเนาะครับ มีหยังล่ะเหมียว แมวก็นอนใส่กองเฟืองพี่น้องเอ้ย ถอยเข้ามา ถอยเข้ามา นี่ก็แมว รถเหยียบคอมันเลย นี่ครับ ข้าวม้วนเกี่ยวมาครับ ทั้งข้าวเหนียวทั้งข้าวเจ้าเนาะ ครับ ก็ฝาก EP ต่อไปนะครับเด้อ EP 3 ครับ EP สุดท้ายนะครับเนาะ สำหรับการเกี่ยวข้าวของฤดูกาลนี้ สวัสดีครับ